โอเค ข้อหนึ่งดูกลุ่มนักลงทุนล่าสุด time frame ใหญ่เนาะกลุ่มนักลงทุนพี่บีต้องเข้าใจ มันมีสองแบบ มีแบบเป็นเทรนกับแบบพักตัวอ่ะพี่บีหลีกราฟ
มีสองแบบ มองไม่ค่อยเห็นเลย เทรน และ พักตัว
sideway
อ่ะ
แล้วก็พิมพ์แบบที่หนึ่ง
ฮะ
อ่ะแบบ1.1แบบเป็นเทรน
จุดหนึ่ง อ่ะ
คือ
อ่ะ
เริ่มต้น จากกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่สอง
เริ่มต้นจาก กลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่สอง
ทำผลงาน กับไส้แท่งก่อนหน้า
ทำผลงาน กับไส้แท่ง ก่อนหน้า
ข้อที่สอง
1.2หรือสอง
1.2พี่ พักตัว
อ่ะ
sideway
S I sideway
คือ
อ่ะ
เงื่อนไขการเริ่มต้น สร้างกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่ง
สร้าง กลุ่มนักลงทุน กลุ่มหนึ่ง
เงื่อนไขตามเงื่อนไขของกลุ่มนักลงทุนกลุ่มการเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่ง
ตาม เงื่อนไขการเกิดนักลงทุนกลุ่มหนึ่ง
ครับ อ่ะ อันนี้คือข้อหนึ่งอ่ะเรามาดูกราฟ 1.1 เป็นไง 1.1 ก็คืออ่ะพี่บีหลี ข้อ 1.1 อ่ะตอนที่มันเกิดตรงเนี้ยพี่บีไม่ได้มีปัญหาในการมองหรอกถูกไหม
อืม
จะมีปัญหาก็ช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้
อืม
ช่วงพวกนี้ถูกไหม
อืมอืม
ถึงจะเราจะมีปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่เคยแยกเลยว่ามันมีสองแบบการที่มันเริ่มเป็นเทรนแล้วก็คือเริ่มจากกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่2อ่ะเป็นยังไงก็คือกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1จากจุดเนี้ยขึ้นไปมันเริ่มจากตรงไหนก็คือจากตรงนี้ถูกไหม
อืม
แท่งนี้ก็เป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้แล้วถูกไหมพี่
อืม
เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเป็นแท่งต่อแล้วมีการพักตัวแล้วก็ชนะแบบปิดเนื้อได้ตรงนี้
อืม
ถูกไหมเราก็จะได้กลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่2แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่เราจะย่อบาย พอเกิดตรงเนี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะตีโซนตรงเนี้ยเพื่อจะย่อบายได้เพราะว่าเริ่มมีการปิดเนื้อได้แล้ว หรือมันจะเริ่มจากสมมุติแบบเนี้ยพอเกิดนักลงทุนกลุ่มที่1ได้แล้วแบบเนี้ย เราก็จะหาจุดย่อ buy ได้แล้ว กลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เกิดตั้งแต่ตรงนี้ถูกไหม เราก็จะหาจังหวะย่อ buy ได้ เพราะฉะนั้นข้อ 1.1 อ่ะมันจะเป็นแท่งต่อๆกัน แท่งต่อๆกันก็คือถ้าเกิดว่ามันมีการชนะแบบปิดเนื้อได้อ่ะ ปิดเนื้อกับไส้แท่งก่อนหน้าได้เราจะได้โซนที่เราจะย่อ buy ได้ อันนี้เข้าใจไหมครับ ข้อที่1
ปิดไม่ได้เราจะได้โซนที่ย่อ
1.1
buy ได้
ปิดเนื้อได้เราจะได้โซนที่เราจะย่อ buy ได้ ข้อ 1.2 ถ้ามันเป็น sideway เราถ้ามันจะขึ้นต่อหรือมันจะ run trend ต่อมันต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ใหม่ก่อน ก็คือเราก็ต้องรู้ว่าโอเคแล้วชนะตรงไหนมันถึงจะเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ใหม่ได้ เราก็จะย่อ buy ได้ แบบนี้อันนี้คือ2อย่างที่เราต้องรู้ใน time frame ใหญ่ เช่นนะราคาอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเกิด sideway ตรงเนี้ยเราจะมองหน้าเทรดหน้าไหนเป็นได้เปรียบเราก็ต้องมาไล่กลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ชุดนี้โดยที่เราไม่ได้ไปสนใจชุดพวกนี้แล้ว เพราะนั้นมันเป็น มันถ้าข้างบนเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1แล้วเราสามารถ run buy ได้เลย เราก็ต้องดูว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันมีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1หรือยัง เนี่ย พี่บีลองไล่ดูมียัง
หาก่อน
หาก่อน
ตอนนี้ซื้อไป
โอ้ยเมื่อยหลัง
กลุ่มนักลงทุน sell ลงมา แล้วก็มี
ยังไม่ต้องเป็นพี่บีข้อที่1ที่เราอยากรู้ว่ากลุ่มนักลงทุนขา กลุ่มที่1เข้ามาได้หรือยังพี่บีต้องหาคู่ต่อสู้เขาได้ก่อนตอนแรกเขาเป็นเทรนขาขึ้นถูกไหม เขาเป็นเทรนขาขึ้นพี่บีก็ต้องหาแรง buy เก่าให้ได้ก่อนคู่ต่อสู้ของการเป็นเทรนขาขึ้นที่จะเกิดกลุ่มนักลงทุน buy กลุ่มนักลงทุนใหม่หนึ่งได้อะมันต้องชนะกลุ่มนักลงทุน buy เก่าให้ได้เพราะฉะนั้นพี่บีต้องหาแรง buy เก่าให้ได้ก่อนว่าอันไหนคือแรง buy เก่า พี่บีหาแรง buy เก่าก่อน
อันนี้คือแท่ง buy เก่า
เก่า
แล้วก็ตีเส้นไว้
และก็
ตีเส้นไปไส้ไว้ก่อน ตีเส้นไปไส้ไว้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องรู้ว่ามันต้องชนะตรงนี้นะมันถึงจะเป็น กลุ่มนักลงทุนกลุ่มหนึ่งใหม่ได้ถูกไหม ใช่ไหมครับโอเคคราวนี้พี่บีค่อยมาไล่ไอ้แท่งภายในว่ามันมีกลุ่มนักลงทุนอะไรมามั่งแล้ว ไอ้แท่งแดงที่หนึ่ง มันเป็นกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วแสดงว่าไอ้เส้นแดงเนี่ยพี่บีต้องขยับมาเป็นปลายไส้แดงนี้ ต้องชนะตรงนี้นะถึงจะเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ใหม่ได้อันนี้พี่บีเข้าใจไหม
เข้าใจละ
เข้าใจละ
แล้วไอ้ที่มันดันราคาขึ้นไปเป็นแท่งเขียวถัดมามันขึ้นไปเนี่ยมันเป็นกลุ่มนักลงทุนขาบาย1ได้ยัง
ได้แล้วทำผลงานกับแท่งแดง
ได้แล้วทำผลงานกับแท่งแดง
ไม่ได้เพราะว่ามันขายเอง
ฮะ
ฮะ
มันขายเอง มันบายมันซื้อขึ้นไปเอง ถูกไหม
ดูนี้
ดูนี้
ดูไส้ใช่ไหมดูไส้แรงซื้อ
ดูไส้ใช่ไหมดูไส้
มันต้องดูให้
นี่ใช่ไหม
แรงซื้อนี่ใช่ไหม
ครบสิว่ามันขายเองกลุ่มที่1เนี่ยมันขายเองหรือ มันมีกลุ่มใหม่เข้ามา เนี่ยมันทำผลงานได้จริงพี่บีดูแค่นี้ถูกไหม
อืม
แล้วพี่บีก็บอกว่ามันเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้ปรากฏว่ามันขายเอง มันไม่มีกลุ่มใหม่เข้ามาถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไส้เขียวมันต่ำกว่า มันไม่ได้ต่ำกว่าไส้แดง มันขายเองไหม
อืมอืม อืม
พอมันขายเองปุ๊บถ้ามันจะเป็นกลุ่มที่1ได้มันต้องปิดเนื้อ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนี้เป็นกลุ่มที่1ได้ไหม
หมายถึงแรงซื้อที่เป็นกลุ่มที่หนึ่งได้ไหมใช่ไหม
หมายถึงแรงซื้อที่เป็นกลุ่มที่หนึ่งได้ไหมใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ไม่ได้เห็นไหมพี่มันก็เลยเกิดไซด์เวย์ภายใน
อ่า
แท่งแดงที่3แท่งเขียวที่4
อ่า อืม
ถูกไหมจนกระทั่งมันทิ้งราคากว่าทั้งหมดเลยแล้วมันดันราคาขึ้นไปใหม่เห็นไหม
อืม
เป็นแท่งแดงแท่งเขียวล่าสุด
อืม
แท่งเขียวล่าสุดไอ้ที่มันต้องชนะมันเราต้องขยับตรงไหนบ้างไหม
อืม
อืม
แรงซื้อล่าสุด
แรงซื้อล่าสุด
เราต้อง
เราต้อง
ใช้ไฮกับโลใหม่
ใช้ไฮกับโลใหม่
อ่ะเปล่าหมายถึงว่าเราต้องจากไอ้เส้นแดงเนี้ยเราต้องขยับไปข้างบนไหม
มาไฮนี้ใช่ไหม
มาไฮนี้ใช่ไหม
ต้องขยับไหม
อืม อืมใช่ใช่
อืมใช่ใช่
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเพราะว่า
ทำไมอะ
ไอ้นี่มันยังไม่ได้เป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ใหม่ไง
ทำไมอะ อ๋อมันไม่เป็นนักลงทุน
อ๋อมันไม่
ถ้า
กลุ่มที่หนึ่ง
เป็นนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่ง
ปิดเนื้อ ถ้าปิดเนื้อโอเคต้องขยับ
โค้ชเทพไอ้ตรงเนี้ย
แล้ว
โค้ชเทพไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเขียนยังไงอะ
เนี่ยเขียนยังไงอะ เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย
เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย
เขียนยังไงอะพี่มันต้องเข้าใจ จะเขียนยังไงได้อะผมอัดไว้ให้แล้ว
อ๋อมีคลิปแล้วเหรอ
กลับไป
อ๋อมีคลิป
หมายถึงที่
ดูแล้วกัน
แล้วเหรอหมายถึงที่พูดอยู่เนี่ยเหรอ
พูดอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอเนี่ยมันปิดเนื้อได้แสดงว่าตรงเนี้ยมันเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เข้ามาแล้วตรงเนี้ยเราจะย่อบายได้ถูกไหม
อืม
แล้วไอ้เส้นแดงเนี่ยมันต้องขยับขึ้นไปข้างบนแต่ว่าปรากฏว่ามันยังไม่เกิดไง
อืม
มันก็เลยไม่ต้องขยับมันชนะแค่ไอ้ปลายไส้แดงตรงนี้ก็พอ
อืม อืม อืม
เนาะณราคาปัจจุบัน มันเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ขาบายใหม่มาหรือยัง
เกิดแล้วอยู่นี่
เกิดแล้วอยู่นี่
ถูกเพราะฉะนั้นเรามองหน้าบายหรือหน้าเซลล์
หน้าบาย
หน้าบาย
ถูกต่อพี่ ถ้าเราได้แบบนี้เราก็จะตีโซน ชนะแบบไหน
ปิดเนื้อ
ปิดเนื้อ
โซนของเราก็ พอดีไส้มันยาวเราอาจจะตีโซนใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยก็ได้ หรือตีแค่นี้ก็ได้นี่ ตีโซนที่เข้มข้นปิดเนื้อตีโซนเข้มข้น
อืม
แล้วคราว
ขึ้นไปอีกนะขึ้นไปอีกนะ
ตียังไงก็ได้โซนอ่ะพี่ให้มันอยู่ในโซนที่เราต้องการเถอะ
อืม
คราวนี้แล้วเราจะเห็นไงต่อเราเห็นอะไรมั่งนะตอนนี้
เห็นราคากำลังย่อมา
ราคากำลังย่อมา
เราคุยเรื่องกลุ่มนักลงทุนเนาะ ตอนนี้เราได้กลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1แล้วไอ้แท่งเนี้ยมันยังเดินทางอยู่ยังไม่ปิดถ้าเกิดไอ้แท่งเนี้ยมันจะขึ้นจริงๆมันจะมีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่2มันต้องทำแบบไหนพี่
อ่ะ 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 อ่ามันต้องปิดเนื้อ
มันต้องปิดเนื้อ
ปิดเนื้อแบบนี้ มันถึงจะขึ้น
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูการเดินทางไอ้ชุดเนี้ย
อืม
เพื่อเราจะ day trade ถูกไหมพี่บีก็ตีแท่งเนี้ยไว้ก่อนว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูการเดินทางไอ้แท่งแดงนี้นะว่ามันเดินทางแบบไหนอยู่ ใน time frame เล็กนะ
อืม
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 เราก็ drop ทีละหนึ่ง โอเคมีอะไรมั่งพี่ พอเรา drop มาทีละหนึ่งเราก็มาหากลุ่มนักลงทุนนะเราไม่ได้มาหาอะไรหรอก
อืม
อืม
เราจะเห็นว่าราคาเนี่ย
จะเห็นว่าราคาเนี่ย
ที่เราตีโซนไว้เนี่ยราคาเขาเข้ามา
ที่เราตีโซนไว้เนี่ยราคาเขาเข้ามา
แล้วก็กลับ
แล้วก็กลับตัวขึ้นไปเนาะ
ตัวขึ้นไปเนาะ
ยังไง
ยังไง
เนี่ยแรงซื้อที่ซื้อขึ้นไปเนี่ยเขาขาย
เนี่ยแรงซื้อที่ซื้อขึ้นไปเนี่ยเขาขาย
อันนี้พี่บีพูดให้ผมฟังไม่ได้วิเคราะห์
อ่ะก็คือ
ก็คือ
แรงซื้อที่ซื้อขึ้นไปเนี่ยเขา
แรงซื้อที่ซื้อขึ้นไปเนี่ยเขา
ขายลงมาแล้วเขาก็ซื้อกลับขึ้นไปเนี่ย
ขายลงมาแล้วเขาก็ซื้อกลับขึ้นไปเนี่ย
ก็คือว่า
ก็คือว่า
เออ เออ จริงๆว่า
อันนี้พี่บีก็พูดให้ผมฟังไม่ได้วิเคราะห์
จริงๆว่า
เออเราทำไงอ่ะ
วิเคราะห์แบบนี้
เออเราทำไงอ่ะ
ตอนแรกเขาขายขึ้นมาถูกไหม
อ่า
อ่า
เป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3ชุดนี้ก็ว่าไปแต่ว่าไอ้การเดินทางชุดนี้มันจบรอบแล้วเพราะมันมี กลุ่มนักลงทุนแรง sell เข้ามาเรียบร้อยแล้วคือตรงนี้
อ่า
ถูกไหม
อ่า
อืม
เสร็จแล้วไอ้กลุ่มนักลงทุนขา
อืม
sell ตรงเนี้ยมันมีอะไรต่อก็คือมีกลุ่มนักลงทุนขา buy ดันราคาขึ้นไปและสามารถชนะได้ตรงนี้
อืม
มันเป็นกลุ่มนักลงทุนขา
อืม
buy กลุ่มที่1ใหม่ได้หรือยัง
เสียบไส้ได้เป็นได้แล้ว
เสียบไส้ได้เป็นได้แล้ว
เราตีโซนเราจะ buy ตรงไหนดีเราจะ buy ใช่ไหม มีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เข้า
ใช่
ใช่
มาแล้วเราจะ buy ตรงไหนดีตีโซนไว้
เออ เออ ตีโซนเดี๋ยวนะมันเสียบไส้
เดี๋ยวนะมันเสียบไส้
อืม
อืม
ไส้ถึงไส้ตรงนี้ได้ไหม
ไส้ถึงไส้ตรงนี้ได้ไหม
ได้เลยพี่บีหลีกรอบเลยให้เห็นไอ้ชุดที่พี่บีจะใช้ กรอบอะอย่าตีใหญ่อย่าตียาวอย่างนั้นตีเฉพาะโซนที่พี่บีจะใช้ ไม่
ตรงไส้นี้เหรอ
หมายถึงว่าพี่บีจะตีใหญ่ๆอย่างนั้นก็ได้แต่พี่บีมาตีตรงนี้ไม่ใช่ตียาวไปตรงนู้น
ตรงไส้นี้เหรอ
ไหนตรงไหน
ไหนตรงไหน
พี่บีจะตีใหญ่ๆแบบนี้ใช่ปะล่ะ พี่บีก็ตีเฉพาะตรงนี้
เออ
อ่า
ไม่ใช่เอากรอบนี้ออกแล้วตีใหม่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
หมายถึงนี้ใช่ไหม
หมายถึงนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวก็งงมันจะตีถึงไหนก็ถึงนั้นแหละ
เออ
จะตีกรอบใหญ่กรอบเล็กก็ว่าไปคราวนี้แสดงว่าถ้าเกิดย่อมาในโซนนี้พี่บีจะหาโอกาส
อ่า
buy ถูกไหม แต่ว่าอันนี้มันเป็น week อยู่เราจะรอ buy ตอนที่มันลงมาตรงนี้ไหม แต่เรารู้แล้วนะว่ากลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เข้าแล้ว
อืม
ใช่ป่ะเราก็ไปดูว่าโอเคแล้วเนี่ยมันดันชนะได้แบบเสียบไส้ไม่ได้ถ้าเรามี breakout เราก็จะรู้ว่านี้มัน break no break ถูกไหม เราจะ sell งั้นแสดงว่า no break เราจะหาจังหวะ sell ลงมาก่อนได้ แล้วใน time frame นี้เราเห็นกลุ่มนักลงอย่าเพิ่งถ้าเราจะ sell เราเห็นใน time frame นี้เราเห็นกลุ่มนักลงทุนขา sell ตรงไหนบ้างไหมหรือยัง
แท่งนี้
แท่งนี้
ไม่ที่จะลงนี่สิพี่แท่งนั้นของเขาอยู่
ยัง
ยัง
แล้วเขา no break แสดงว่าเราวิเคราะห์ใน time frame นี้ไม่ได้เราก็ต้อง drop พอเรา drop ปุ๊บเราเห็นกลุ่มนักลงทุนขา sell ใน time frame นี้มั่งยัง
ยังเขาขายเอง
ยังเขาขายเอง
ขายเองแล้ว เขาเป็นกลุ่มนักลงทุนขา sell ได้ไหม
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 เขาขายปิดเนื้อเหรอ
เขาขายปิดเนื้อเหรอนะ
นะ
คราวนี้พี่บีต้อง ก็อาจจะเอาของพี่บีมาว่าโอเคไส้นี้มันไม่มีไส้แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแท่งเขียวๆหนึ่งแท่ง
ค่ะ
เริ่มจากตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะชนะเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้จริงๆคือชนะตรงนี้
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะราคาปัจจุบันเนี่ยยังไม่เกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เข้ามาเลย
อืม
อืม
ถูกไหมพี่
อืม
อืม
คราวนี้ถ้ายังไม่เกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เข้ามาเลยเราจะ buy หรือเราจะ sell ถ้าเกิดแล้วว่าเราจะได้ย่อ sell แถวๆโซนนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ แล้วหน้าราคาปัจจุบันพี่บีจะ buy หรือจะ sell
ต้อง sell เพราะว่ายังเขายัง
เซลล์เพราะว่ายังเขายัง
ไม่ได้ขายชัดเจน
ไม่ได้ขายชัดเจน
ไม่เข้าใจ
ฮะ
ไม่เข้าใจ
หมายถึง
นะ
หมายถึงว่า
หมายถึง หมายถึงว่า
แรงขายอ่ะมัน
แรงขาย
ทำ
ยังไม่ได้ชนะแรงซื้ออ่ะเราก็จะบาย
อ่ะมันยังไม่ได้ชนะแรงซื้ออ่ะ
ยัง
ขึ้นไปก่อน
เราก็จะบายขึ้นไปก่อน
ยังขายไม่ชัดเจนแล้วพี่บียังจะ sell อีกเหรอยัง sell ไม่ชัดเจนพี่บียังจะ sell ตามความไม่ชัดเจนอีกเหรอ
บาย
เราจะ buy เนาะ
บาย
ใน time frame เนี้ยตรงเนี้ยเราเห็นอะไรที่เราจะ buy ได้มั่งหรือยังมีกลุ่มนักลงทุนขา buy เข้ามามั่งไหม มีไหม
ไม่เห็นมันยังไม่จบแท่งอ่ะ
ไม่เห็นมันยังไม่จบแท่งอ่ะ
ไม่เกี่ยวสิ มันมีกลุ่มนักลงทุนขา buy เข้ามาถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยสมมตินะมันจะเป็นกลุ่มนักลงทุนขา buy ที่เราจะ buy ได้จริงๆมันต้องเป็นไง
ไส้มันต้องยาวกว่าไส้แดง
ไส้มันต้องยาวกว่าไส้แดง
ไส้แดงหรือไส้เขียว
ไส้เขียวต้องยาวไหนหมายถึงข้างบนข้างล่าง
ไส้เขียวต้องยาว ไหนหมายถึงข้างบนข้างล่าง
เราจะ buy เนี่ยมันต้องชนะตรงนี้หรือชนะตรงนี้
ถ้าเราจะบาย
ถ้าเราจะบาย
ชนะตรงไหน
หมายถึง
โอ้
แรงบายเหรอ
หมายถึง
ถ้าเราจะ buy อ่ะถ้าเราจะ
แรง
buy ได้มันต้องมีอะไรพี่ ถ้าเราจะ buy อ่ะ มันต้องมีอะไร ก่อนเราถึงจะ buy ได้ ฮัลโหลฮัลโหล
งงอยู่
งงอยู่
อ่ะถ้าเราจะ buy มันก็ต้องมีกลุ่มนักลงทุนขา buy เข้ามาก่อนไหมกลุ่มที่หนึ่ง
ใช่
ถ้าไม่มีแล้วเราจะ
ใช่
buy ได้ไงอะพี่
อ่า
แล้วมันต้องชนะแบบนี้หรือมันต้องชนะแบบนี้
อ่า อ๋อ หมายถึงว่ามัน
อ๋อ หมายถึงว่ามัน
ชนะไส้เหรอ
ชนะไส้เหรอ
มันชนะแค่นี้ ก็พอหรือมันต้องชนะตรงนี้เลย
จริงๆชนะตรงนี้ก็ได้เนาะ
จริงๆชนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาขายลงมาเอง
ตรงนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าเขา
ขายลงมาเอง
แล้วไอ้ขายเองมันเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งได้หรือยัง ขาเซล
อย่าง
อย่าง
แล้วมันชนะตรงนั้นมันจะเป็นนักลงทุนขาบาย ไม่ได้ มันต้องไปชนะข้างบนเลยเพราะมันต้องชนะแรงบายเก่า
อืม
ถ้าไอ้แท่งเนี้ยไอ้แท่งแดงเนี้ยมันลงมาชนะแบบนี้ได้ ขายเองนะ
อืม
แสดงว่าชนะแค่นี้ก็พอ
อืม
อันนี้ทันไหม
อืม
อืม
ทำไมถึงชนะแค่นี้ก็พอเพราะว่าไอ้แท่งแดงเนี่ยมันลงมาชนะ เป็นกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่1ได้แล้ว
อ่า
มันก็ชนะแค่นี้ก็พอแต่ในภาพนี้มันชนะไม่ได้มันยังเป็นกลุ่มนักลงทุนอะไรไม่ได้เลย
อ่า อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันยังต้องคงต้องไปชนะแรง
อืม อืม
buy เก่า มันถึงจะเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้ถ้ามีแท่งชนะอันนี้ได้เราจะย่อ buy ได้ เพราะมีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เข้ามาแล้ว
อืม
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 ถูกไหม
อืม
แล้วนะราคาปัจจุบันเราจะยังไงพี่บีมองหน้า buy อ่ะ เงื่อนไขเดิมพี่บีถ้าเราจะ buy พี่บีบอกพี่บีจะ buy พี่บีต้องไปหากลุ่มนักแล้วมันมีกลุ่มนักลงทุนขา buy เข้ามาหรือยังล่ะใน time frame เนี้ย ตรงที่บีจะ
ยัง
buy อ่ะพี่บีก็ต้องไปหาว่ามันเกิดกลุ่มนักลงทุนขา
ยัง ดอก
buy ตรงไหน
อืม
ทำไงดี
อืม
ดอก
ดอก
โอ้ย อันนี้ private นะเนี่ย เกิดยัง
เดี๋ยวนะไส้ไหนยาวกันอ่ะ
เดี๋ยวนะไส้ไหนยาวกันอะ
ยังทำผลงานไม่ได้อ่ะ
ยังทำผลงานไม่ได้อ่ะ
ก็สรุปให้ผมฟังดิมันเกิดหรือยัง
ยัง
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 ทำไม
เพราะว่าแรงขายล่าสุดเนี่ย
เพราะว่าแรงขายล่าสุดเนี่ย
ยังซื้อขึ้นไปทำผลงานไม่ได้
ยังซื้อขึ้นไปทำผลงานไม่ได้
อย่างน้อยๆก็คืออย่างเนี้ยอย่างน้อยๆก็คืออาจจะต้องชนะตรงนี้หรือถ้าเกิดว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราจะมองว่ารวมแท่งก็คือไอ้ปลายไส้แดงไอ้แดงอ่ะมันไม่มีไส้เพราะฉะนั้นมันต้องชนะปลายไส้แดงนี้ไปเลยถูกไหม มันถึงจะดี
อืม อืม
ก็จะกลายเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1 ได้
อืม
ถูกไหมครับคราวนี้ เราก็ต้องพอเรารู้แบบนี้แล้วว่าข้างบนอ่ะมันต้องชนะไม่สองเส้นนี้เส้นใดเส้นหนึ่งเป็นอย่างน้อย
ใช่
ถูกไหมมันถึงจะเป็นหน้าบายได้เลย
อืม
คราวนี้เราก็เล่นแค่ไอ้กลุ่มนักลงทุนกลุ่มเล็กนี่ก็พองั้นน่ะ แล้วไอ้ข้างบนนั่นน่ะเป็นแนวต้าน
อืม
สมมุติว่าเราจะเล่นเช้าเนี้ยเราเล่นไงดีเราก็ไปดูว่าโอเคเหมือนเดิม มีกลุ่มนักลงทุนขาบายเข้ามาหรือยัง
มีแล้วเนี่ยเล็กๆน่ะ
มีแล้วเนี่ยเล็กๆน่ะ
มันชนะอะไรถึงเป็นบายได้
มันไม่ชนะอะไรเลยแต่ไส้มันต่ำกว่า
มันไม่ชนะอะไรเลยแต่ไส้มันต่ำกว่า
แล้วมันเป็นขา buy กลุ่มที่1 ได้แล้วเหรอ
ยังไม่ได้
เอาตาม step เลยก็คือใน
ไม่ได้
time frame นี้ไม่มีกลุ่มนักลงทุนขา buy กลุ่มที่1เข้ามาเรา buy ไม่ได้ถูกไหม
อ่า
ต้อง drop ไหม
ตอบ
drop
ตอบ
มีกลุ่มนักลงทุนขา buy เข้ามาหรือยัง
ยังเลย
ยังเลย
ทำไม
ไม่มีไส้เขียวที่ต่ำกว่า
ไม่มีไส้เขียวที่ต่ำกว่า
ไม่เกี่ยวนี่
ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสี
หมายถึงว่าราคา เขาทำผลงาน
หมายถึงว่าราคา
กับแรงเซลล์ล่าสุดนี้ได้แล้วเหรอ
เขาทำผลงาน กับแรง sell ล่าสุดนี้ได้แล้วเหรอ
มันเป็นแรง sell ล่าสุดได้พี่บีก็ต้องหาว่าตรงไหนเป็นแรง sell ล่าสุดเราจะได้รู้ว่า กลุ่มแรง buy กลุ่มที่1เข้ามาหรือยัง อันไหนคือแรง sell ล่าสุด
อันนี้ได้นะปิดเหนือ
อันนี้ได้นะปิดเหนือ
ปิดเนื้อกับอะไร
เหนือกับแท่งเนี้ย
อ้าวแล้วตรงนี้มันไม่ปิดตั้งแต่แท่งนี้หรอ
เหนือกับแท่งเนี้ย
ไหน คือแท่งนี้ก็ปิด
ไหน
เออไม่ปิดตั้งแต่แท่งนั้นหรอ
แท่งนี้ก็ปิด
เออปิดแล้วปิดแล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่
เออปิดแล้วปิดแล้ว
บี ตีปลายไส้ไว้เลยว่าถ้าเกิดชนะตรงนี้มันถึงจะเป็นแรง buy เอ้ยเป็นนักกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งได้ถูกไหม
ใช่
อ่ะณราคาปัจจุบัน เพิ่งจะเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นหาโอกาสย่อ
อืม
buy ได้ใช่ไหมมีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งมาแล้ว
ใช่
เนาะ <coughs> คราวนี้เขามีสองอย่างก็คือเขามีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งมาแล้วจริงถ้าเขาจะย่อลึกมาในโซนข้างล่างเนี่ย เนาะหรือโซน throwback อะไรแถวๆเนี้ยเขาต้องชนะกลุ่มนักลงทุนกลุ่มนี้ให้ได้ก่อนทำไมตรงนี้เป็นกลุ่มนักลงทุน
ปิดเนื้อได้
ปิดเนื้อได้เป็นกลุ่มนักลงทุนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะลง
ปิดเนื้อได้
มีสองอย่างก็คือเขาไม่ยอมลงเขาจะขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะยังไม่จบรอบเขาจะลงมาแค่นี้เสร็จแล้วเขาจะขึ้นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะลงมาเป็นกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งตรงนี้แสดงว่าเขาจะย่อลึกตรงนี้มาตรงนี้เสร็จแล้วเราค่อยๆ buy
อืม
แบบนี้ อันนี้ทันไหม
อืม
ค่ะก็คือว่าถ้าราคาแท่ง
คราวนี้
ก็คือว่า
ปัจจุบันเนี่ยเขาปิดเนื้อลงมาตรงนี้ก็คือจะลงก่อน
ถ้าราคาแท่งปัจจุบันเนี่ยเขาปิดเนื้อลงมาตรงนี้ก็คือจะลงก่อน
คราวนี้พี่บีตีโซนนี้ไว้เอาให้ละเอียดไปเลย
นะ
เราอย่ามาเดาๆคาด
นี่ก็คือว่าถ้าเขาปิดเนื้อ
นี่ คือว่า
กับแท่งนี้ที่ทำผลงานได้ก็คือจะ
ถ้าเขาปิดเนื้อ กับแท่งนี้ที่ทำผลงานได้ก็
ย่อลึก
คราวนี้เราอันเนี้ยเราแค่วิเคราะห์ได้แค่นี้
คือจะย่อลึก
เหมือนเดิมเราอยากรู้ว่ามันจะย่อลงมาชนะตรงนี้ได้หรือยังมันมีสัญญาณมาหรือยัง เราทำไงดีเราก็ต้องไปหาว่ามันมีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งขา sell เข้ามายังใน time frame นี้มีไหม
ไม่มี
เรา drop
ไม่มี
ยัง
มีไหมไม่มีถูกไหมแถมมันยังเป็นนักลงทุนขา
ยัง
buy เข้ามาอีก
อืม
กลุ่มที่หนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นใน
อืม
time frame นี้เรายังคงย่อ buy ด้วยซ้ำถูกไหมพี่
อ่า
นี่แหละ
อ่า
จบแล้ววิเคราะห์จบแล้ว
ปิดคลิปแล้วล่ะ
ปิดคลิปแล้วล่ะ
กำลังจะปิด แล้ว